ปกิณณกธรรม ตอนที่หนึ่งร้อยสามสิบห้า สนทนาธรรมที่วัดบวรนิเวศวิหาร พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบหก
เพราะฉะนั้นจักขุปสาทะในขณะนี้ให้ทราบว่ากำลังเกิดดับ เพราะกรรมเป็นปัจจัย ทั้งๆที่ขณะนี้จักขุปสาทะเกิดแล้วดับก็มีกรรมปัจจัยเนี่ยค่ะทำให้จักขุปสาทรูปเกิดอีกและดับอีก ในขณะที่กำลังเห็นนี้นะคะก็เกิดอีกและดับอีก แม้แต่ขณะที่กำลังนอนหลับสนิทก็มีกรรมที่ทำให้จักขุปสาทรูปเกิดดับแม้ไม่เห็น แต่กรรมก็ไม่เคยหยุดที่จะทำให้จักขุปสาทรูปเกิดตราบใดซึ่งกรรมนั้นยังเป็นปัจจัยให้จักขุปสาทรูปเกิด นี่เป็นปัจจัยหนึ่งแต่ไม่พอใช่ไหมคะ หมายความว่ากรรมซึ่งเป็นปัจจัยทำให้จักขุปสาทรูปเกิดเนี่ยค่ะเพียงอย่างเดียวไม่ได้ทำให้เห็น เพราะว่ากำลังนอนหลับก็มีจักขุปสาทรูปเกิดแต่ว่าไม่มีการเห็นอะไร เพราะฉะนั้นปัจจัยที่สองก็คือสี ที่กระทบกับจักขุปสาทะ จะไม่กระทบกับปสาทะอื่นเลยนะคะถ้ากระทบสัมผัสสิ่งหนึ่งสิ่งใดจะบอกไม่ได้ว่าสีอะไร ใช่ไหมคะ แต่ต้องอาศัยตาเห็นจึงสามารถที่จะรู้ได้ว่าสีที่กระทบตาปรากฏเป็นสีสันวรรณะรูปร่างสันฐานอะไร นี่ก็แสดงให้เห็นว่าต้องมีสองปัจจัย แต่นอกจากนั้นก็ยังต้องมี ถ้าในที่สว่างนะคะจะเห็นได้ว่าการเห็นไม่เหมือนกับที่มืด คนที่มีจักขุปสาทะเนี่ยค่ะต่างกับคนตาบอด คนตาบอดนั้นมืดสนิท แต่คนที่มีจักขุปสาทะแม้จะอยู่ในห้องมืดนะคะ เห็นว่ามืดมากมืดจริงๆแต่ก็ไม่ใช่ความมืดอย่างความมืดของคนตาบอดซึ่งไม่มีจักขุปสาทะ เพราะฉะนั้นตาเนี่ยค่ะสามารถที่จะกระทบกับแม้ความมืด ก็เป็นหนึ่งนะคะซึ่งเปรียบเทียบให้เห็นว่ามืดก็เป็นรูปารมณ์เพราะว่ากระทบกับจักขุปสาทะได้ สว่างก็เป็นรูปารมณ์เพราะเหตุว่ากระทบกับจักขุปสาทะได้ เพราะฉะนั้นก็จะเห็นได้ว่า คนที่มีจักขุปสาทะสามารถที่จะบอกได้ถึงอาการของสีที่กระทบตา ซึ่งคนตาบอดเนี่ยค่ะไม่มีทางที่จะเปรียบเทียบเลย เพราะฉะนั้นโลกของคนตาบอดเป็นโลกที่มืดสนิท ต้องใช้ว่าคำว่ามืดสนิทนะคะ เหมือนกับทางมโนทวาร ซึ่งมืดสนิทด้วยเพราะเหตุว่าทางมโนทวารไม่มีสีไม่มีเสียงไม่มีกลิ่น ไม่มีรสใดๆถ้าในขณะนั้นนะคะเป็นแต่เพียงมโนทวารที่คิดนึก แต่ถ้าเป็นมโนทวารที่รับรูปสีเสียงกลิ่นรสสัมผัสต่อจากทางปัญจทวาร แยกไม่ออกเลยว่าขณะที่กำลังปรากฏนั้นเป็นทางจักขุทวารหรือทางมโนทวารเช่นในขณะนี้ แยกไม่ได้นะคะ สีปรากฏกระทบตาดับแล้วแล้วก็ทางใจก็รับรู้สีนั้นต่อจึงปรากฏว่าเห็นเป็นคนต่างๆวัตถุสิ่งต่างๆไม่มีการที่จะแยกออกได้เลยว่าสีที่กำลังปรากฏทางตานี้เป็นทางปัญจทวารหรือทางมโนทวาร ถ้ากระทบสัมผัสสิ่งที่แข็งขณะนี้ก็แยกไม่ออกนะคะจะบอกว่าเป็นแต่เพียง กายทวารอย่างเดียวเป็นไปไม่ได้เลยค่ะเพราะเหตุว่าจิตเกิดดับเร็วมาก รูปที่กำลังปรากฏทางกายที่กระทบนะคะต้องเกิดขึ้น เราอย่าไปคิดว่ามีรูปนี้มาก่อนนะคะแล้วเราก็มากระทบสัมผัส ความจริงรูปทุกรูปทุกกลุ่มเกิดเพราะเหตุปัจจัย ถ้าเป็นรูปที่ไม่อาศัยกรรมก็เกิดเพราะอุตุนะคะเกิดและดับกำลังเกิดดับอยู่ เพราะฉะนั้นปัญญาที่ประจักษ์แจ้งในสภาพที่ไม่ใช่ตัวตนจึงประจักษ์การเกิดขึ้น แม้ของรูปที่กำลังกระทบสัมผัสและการดับไป เพราะฉะนั้นให้ทราบว่าในขณะนี้ที่เรากำลังกระทบสัมผัสกายประสาทรูปก็เกิดดับนะคะและวัตถุที่แข็งที่มีลักษณะแข็งก็กำลังเกิดดับด้วย เพราะฉะนั้นจึงมีเหตุปัจจัยของแต่ละวิญญาณที่จะเกิดขึ้น เช่นถ้าเป็นทางตาก็มีจักขุปสาทะแล้วก็มีรูปารมณ์นะคะ และถ้าเป็นที่ที่เห็นสีสันวัณณะกระจ่างชัดก็ต้องอาศัยแสงสว่าง ซึ่งถ้าไม่มีแสงสว่าง ไม่มีทางเลยค่ะที่สีสันวัณณะต่างๆจะปรากฏ คนในห้องนี้จะมีเท่าไหร่นะคะเพียงมืดสนิทจะไม่รู้เลย นี่ก็แสดงเห็นว่าสีที่กำลังปรากฏทางตาที่ทำให้เห็นเป็นรูปร่างสันฐานนั้นต้องอาศัยแสงสว่างด้วย จึงปรากฏรูปร่างสันฐานได้นะคะ และประการสุดท้ายก็คือว่าต้องมีปัญจทวาราวัชนะจิตเกิดก่อน ถ้าปัญจทวาราวัชนะจิตยังไม่เกิดไม่มีทางที่จักขุวิญญาณจิตขณะนี้จะเห็นได้ ด้วยเหตุนี้คำว่ามนสิการะซึ่งเป็นปัจจัยที่สี่นะคะ ซึ่งจากพระไตรปิฎกโดยตรงเนี่ยค่ะจะตัดแสงสว่างออกจะมีแต่เพียงปัจจัยสามอย่าง สำหรับทางตาที่เป็น มนสิการะก็ได้แก่ปัญจทวาราวัชนะจิตซึ่งเกิดก่อน เพราะฉะนั้นคำว่ามนสิการะมีสามอย่าง ได้แก่วิถีปฏิปาทกะมนสิการะหนึ่ง แล้วก็ชวนะปฏิปาทกะมนสิการะ และก็อารมณะปฏิปาทกะมนสิการะ ซึ่งก็คงจะขอให้อาจารย์ช่วยแปลคำว่าปฏิปาทกะความหมายที่หนึ่งที่สอง
ครับ ปฏิปาทกะอันที่หนึ่งก็แปลว่าเป็นทางอันที่สองแปลว่าให้สำเร็จ อันที่สามแปลว่าเป็นบาท ภาษาบาลีเนี่ยนะครับมีการแปลได้หลายอย่างศัพท์ศัพท์เดียวกันก็แปลได้หลายอย่าง ปฏิก็ถ้าจะแยกศัพท์ก็แปลว่าเฉพาะ
เฉพาะปฏิ เฉพาะ
ปาฐกาว่าทางเฉพาะ ถ้าจะแยกอย่างนั้นนะครับ ถ้าก็รวมกันบางทีก็ปฏิปาทกาแปลว่าให้สำเร็จหรือเป็นบาทอะไรก็แปลได้ทั้งนั้นนะครับ
ขอกราบเรียนถามอาจารย์สุจินต์นะครับ เพราะว่าผมก็ยังสงสัยอยู่เหมือนกันนะฮะคำว่ามนสิการเนี่ยนะฮะมีทั้งจิตด้วยมีทั้งเจตสิกด้วย คนฟังก็คงสับสนแน่นอนนะครับ เพราะว่าเอ๊ะก็เราเรียนมาเจตสิกนี่มันก็มนสิการก็เห็นชัดๆอยู่แล้ว เดี๋ยวก็มีโยนิโสมนสิการ เดี๋ยวก็มีอันนี้เพิ่มมาอีกครับปฏิปาทกะ มนสิการ แล้วก็จะมีมนสิการอะไรอีกก็ไม่รู้นะครับ ก็ชักจะสับสนเหมือนกันนะ ช่วยกรุณาให้ชัดๆนิดนะท่านอาจารย์ครับ
ค่ะ คือเอาตั้งต้นตั้งแต่ว่าวิถีจิตนะคะเพราะเหตุว่าถ้าใช้คำว่าปัญจทวาราวัชนะจิตหรือจิตอื่นนอกจากปฏิสนธิภวังค์จุติแล้วเราก็เป็นวิถีจิต เพราะฉะนั้นวิถีจิตเนี่ยค่ะก็จะต้องเกิดกันตามลำดับไม่ใช่ว่าสับสนนะคะ เพราะฉะนั้นสำหรับทางตาจิตวิถีจิตแรกเนี่ยค่ะต้องจำไว้เลยค่ะว่าวิถีจิตแรกทางตาหูจมูกลิ้นกายได้แก่ปัญจทวาราวัชนะจิต ตามชื่อนะคะปัญจะแปลว่าห้าทวารก็เป็นทางหรือประตู อาวัชนะก็รำพึงถึงซึ่งในที่นี้ไม่ได้หมายความว่าต้องรำพึงยาวเลยค่ะเพียงแต่ว่ารู้หรือนึกถึงอารมณ์ที่กระทบ เพราะฉะนั้นก่อนที่จะมีการเห็นการได้ยินพวกนี้ จิตกำลังเป็นภวังค์อยู่และจะเกิดเห็นเกิดได้ยินขึ้นทันทีไม่ได้ เพราะว่าจิตที่ไม่ใช่ภวังค์และเป็นวิถีจิตทั้งหมด ไม่ว่าจะได้ยินคำว่าโลภะมูลจิตหรือว่ามหากุศลจิตหรืออะไรก็ตามแต่นะคะ ซึ่งไม่ใช่ปฏิสนธิภวังค์จุติแล้วต้องเป็นวิถีจิต และให้ทราบว่าวิถีจิตในขณะนี้ตั้งแต่เกิดจนตายมานี่ต้องเกิดตามลำดับ เพราะฉะนั้นการที่จะเห็นความไม่ใช่ตัวตนของธรรมะก็คือว่าไม่มีใครสามารถที่จะไปเปลี่ยนแปลงลำดับการเกิดของจิตได้ โดยอนันตระปัจจัยและสมนันตระปัจจัย ธรรมะทั้งหลายต้อง มีปัจจัยจึงจะเกิดขึ้นได้และต้องเกิดตามปัจจัยด้วยนะคะและปัจจัยก็มีกำกับไว้ว่าต้องเกิดตามลำดับด้วยแล้วก็ต้องเกิดติดต่อกันด้วย หมายความว่าจิตขณะหนึ่งซึ่งดับ จะเป็นปัจจัยให้จิตขณะต่อไปเกิดนี่โดยอนันตระปัจจัย เพราะฉะนั้นในขณะนี้ให้ทราบนะคะว่าเป็นปัจจัยซึ่งเป็นธรรมะซึ่งเปลี่ยนแปลงไม่ได้คือเมื่อจิตขณะหนึ่งเกิดแล้วก็ดับไป แต่ว่าเมื่อจิตขณะนั้นดับแล้วจิตอะไรจะเกิดต่อก็ไปสับสนอีกไม่ได้เหมือนกันนะคะเพราะว่าโดยสมนันตระปัจจัยคือ ถ้าจิตนี้ดับแล้วจิตต่อไปต้องเป็นจิตประเภทไหน เช่นเมื่อภวังคุปเฉทะดับทางจักขุทวารโสตทวารฆานทวารชิวหาทวารกายทวารแล้วแล้วก็ปัญจทวาราวชนะจิตต้องเกิดก่อน จำชื่อไว้ด้วยนะคะปัญจทวาราวชนะจิตเป็นวิถีจิตแรกทางปัญจทวาร
ครับ
เพราะฉะนั้นจิตดวงนี้มีอีกชื่อหนึ่งว่า วิถีปฏิปาทกะมนสิการะ คือให้จำไว้กำกับกันนั่นเองค่ะว่าที่ว่าเป็นวิถีปฏิปาทกะมนสิการะก็คือยืนยันว่าต้องเป็นจิตดวงนี้ถ้าจิตดวงนี้ไม่เกิดแล้วล่ะก็วิถีจิตต่อไปจะเกิดไม่ได้เลย เพราะฉะนั้นคำว่าวิถีปฏิปาทกะมนสิการะจะไปใช้กับจิตดวงอื่นไม่ได้ต้องได้แก่ปัญจทวาราวชนะจิตดวงเดียวเท่านั้น
อันนี้ก็เป็นระเบียบของลักษณะจิตอย่างนั้นใช่ไหมครับ
เป็นนิยามะหรือว่าธรรมเนียมนะคะซึ่ง
อ๋อครับ
สภาพธรรมะต้องเกิดเพราะปัจจัยแล้วก็มีปัจจัยกำกับไว้ว่าหลังจากภวังคุปเฉทะแล้วถ้าเป็นทางตาหูจมูกลิ้นกายต้องเป็นปัญจทวาราวชนะจิตเท่านั้นที่จะเกิดต่อจากภวังคุปเฉทะ เพราะฉะนั้นจึงเป็นวิถีปฏิปาทกะมนสิการะเพราะว่าถ้าจิตดวงนี้ไม่เกิดวิถีจิตต่อๆไปเกิดไม่ได้เห็นไม่ได้ได้ยินไม่ได้ รู้เรื่องไม่ได้ชอบไม่ได้อะไรทั้งหมดนะคะ
ภาพจิตอย่างนี้อาจารย์พอที่จะถ้าเจริญสติปัฏฐานเนี่ยจะจะรู้ได้ไหมครับว่าลักษณะจิตเราสามารถจะรู้โดยสภาวะของ ของจิตที่เป็นอวัชนะจิตอย่างนี้ได้ไหมครับ
ค่ะเรื่องการอบรมเจริญปัญญานั้นเป็นเรื่องที่จะรู้ลักษณะของสภาพธรรมะที่กำลังปรากฏ ขณะนี้ปัญจทวาราวัชนะจิตปรากฏหรือเปล่า
ท่านปรากฏหรือเปล่าไม่ทราบครับ
ค่ะเพราะฉะนั้นก่อนอื่นที่จะไปถึงรู้นั่นได้ไหมรู้นี่ได้ไหมนะคะสิ่งที่กำลังมีในขณะนี้ค่ะรู้แล้วหรือยังเท่านี้เองค่ะ การอบรมเจริญปัญญาจะไม่ข้ามเลยนะคะ เมื่อกำลังฟังพระธรรมเนี่ยระลึกได้เข้าใจได้ว่ากำลังพูดถึงเรื่องตาหูจมูกลิ้นกายใจ กำลังพูดถึงสิ่งที่กำลังปรากฏทางตา เพราะฉะนั้นปัญญารู้สิ่งที่กำลังปรากฏทางตาหรือยัง หรือว่าปัญญารู้ลักษณะของสภาพเห็นที่กำลังเห็นในขณะนี้หรือยัง ยังไม่ต้องไปถึงชื่อว่าจะรู้ปัญจทวาราวชนะจิตได้ไหมหรืออะไรนะคะแต่ให้ทราบว่าขณะนี้มีสิ่งที่กำลังปรากฏ แล้วก็รู้สิ่งที่กำลังปรากฏโดยลักษณะที่ต่างกันคือสภาพรู้มีแน่ๆมีจริงๆแต่ว่าไม่เคยเข้าใจเลยว่ากำลังเห็นเนี่ยค่ะเป็นอาการรู้ชนิดหนึ่ง เพราะฉะนั้นก็จะต้องเริ่มเข้าใจในขณะที่กำลังเห็น จะได้เข้าใจสภาพที่เป็นนามธรรมนะคะซึ่งไม่เคยรู้ ส่วนชื่อปัญจทวาราวชนะจิตขณะนี้ต้องมีเกิดแล้วดับแล้วก่อนจักขุวิญญาณจิตนะคะ และเมื่อจักขุวิญญาณจิตซึ่งเห็นดับแล้วสัมปติชนะจิตก็ต้องเกิดต่อต้องมีตามลำดับ สันติรินะต้องเกิดต่อโวทัพนะต้องเกิดต่อชวนะต้องเกิดต่อ แต่ว่าเมื่อสภาพธรรมะที่เป็นชื่อต่างๆเหล่านี้ไม่ได้ปรากฏไม่มีชื่อออกมาว่าขณะนี้ที่กำลังเห็นเป็นจักขุวิญญาณไม่มีชื่อว่าก่อนเห็นเนี่ยมีปัญจทวาราวชนะจิต เพราะฉะนั้นก็นั่นเป็นเรื่องของการที่จะเข้าใจว่าสภาพธรรมะทั้งหมดเป็นอนัตตา ให้เห็นความเป็นอนัตตาเพื่อที่จะได้เข้าใจจริงๆว่ากำลังเห็นเนี่ยค่ะต้องอาศัยเพียง จักขุปสาทรูปนะคะนิดเดียวตรงกลางตาเล็กมากซึ่งมองไม่เห็น ให้เห็นความยิ่งใหญ่ความสำคัญของปัจจัยว่า เพียงขาดรูปนี้รูปเดียวนะคะสิ่งที่กำลังปรากฏทางตาในขณะนี้ก็ปรากฏไม่ได้ เพราะฉะนั้นแต่ละขณะจิตซึ่งเกิดขึ้นแล้วก็ดับไปอย่างรวดเร็ว จะต้องอาศัยปัจจัย เล็กๆน้อยๆแต่จริงๆแล้วก็สำคัญนะคะเพราะเหตุว่าเราไม่เคยรู้เลยว่าที่กำลังเห็นเนี่ย ถ้าเพียงขาดจักขุประสาทะนิดเดียว โลกนี้ก็ไม่ปรากฏ หรือว่าเสียงที่เราได้ยินเรื่อยๆถ้าเพียงแต่โสตประสาทะดับแล้วไม่เกิดอีกการได้ยินก็จะเกิดไม่ได้ ก็จะเห็นความเป็นอนัตตาแล้วก็ความไม่มีสาระเพราะว่า เพียงอาศัยปัจจัยนิดนึงเกิดขึ้นแล้วก็ดับไปไม่ว่าจะเป็นทางตาหูจมูกลิ้นกายใจ แต่ที่ต้องฟังแล้วฟังอีกนะคะแล้วก็ถามกันเรื่อง วิถีจิตหรือว่าจะต้องมานั่งจำกันก็เพื่อที่จะให้เราไม่หลงลืม ว่าความเป็นอนัตตานั้นเป็นอย่างนี้ แม้แต่จะจำเรื่องปัญจทวาราวชนะจิตก็เพื่อให้ทราบว่าไม่ใช่มีแต่จิตเห็น ก่อนจิตเห็นก็มีจิตอื่นและก่อนนั้นก็เป็นภวังค์ เพราะฉะนั้นให้เห็นความรวดเร็วของการเกิดดับสืบต่อกันของจิต ถ้าไม่มีวิถีจิตหรือวิถีจิตไม่เกิดแล้วไม่มีการที่จะรู้หรือเข้าใจสภาพธรรมะได้เลยเพราะว่าขณะที่เป็นภวังคจิต ไม่รู้อารมณ์ของโลกนี้โลกนี้ไม่ปรากฏ เพราะฉะนั้นทางเดียวที่จะเข้าใจสภาพธรรมะก็คือในขณะที่เป็นวิถีจิต และเราก็กำลังจะพูดถึงเรื่องวิถีจิตซึ่งเป็นความจริงในขณะที่กำลังเห็นเดี๋ยวนี้ทางตานะคะว่าเมื่อภวังคุปเฉทะดับไปแล้ววิถีจิตแรกก็คือปัญจทวาราวชนะจิต เพราะฉะนั้นต่อไปนี้คงจะไม่มีใครลืมชื่อนี้นะคะปัญจทวาราวชนะจิต ถ้าเป็นทางตาอยากจะเปลี่ยนก็ได้ค่ะเพราะเหตุว่า เป็นแต่เพียงคำที่ใช้เรียกเท่านั้นเองให้เข้าใจ เพราะฉะนั้นทางตาจะเปลี่ยนเป็นจักขุทวาราวัชนะจิตก็ได้ หรือว่าทางหูก็จะเปลี่ยนเป็นโสตทวาราวัชนะจิตก็ได้ จะเปลี่ยนยังไงก็ตามแต่ถ้าความเข้าใจเข้าใจแล้วใช่ไหมคะก็เข้าใจได้ ว่าเป็นแต่เพียงคำที่ใช้แทนจิตขณะหนึ่งซึ่งเป็นวิถีจิตซึ่งเกิดก่อนจิตอื่นๆทางตาหรือทางหูทางจมูกทางลิ้นทางกายทางใจ จิตทุกขณะเกิดและดับ ปัญจทวาราวัชนะจิตนั่นเองนะคะเป็น อนันตระปัจจัยคือทันทีที่ดับเป็นปัจจัยให้จิตขณะต่อไปเกิด และจิตอื่นก็จะเกิดไม่ได้เพราะเหตุว่า ปัญจทวาราวัชนะจิตเองเป็นทั้งอนันตระปัจจัยและสมนันตระปัจจัยซึ่ง เมื่อดับไปแล้วถ้าเป็นทางตารูปกระทบกับจักขุปสาทะ จิตต่อจากปัญจทวาราวัชนะจิตต้องเป็นจักขุวิญญาณ คือจิตที่กำลังเห็นสิ่งที่กำลังปรากฏทางตาในขณะนี้ นี่ก็เป็นวิถีจิตที่สองนะคะต่อจากปัญจทวาราวัชนะจิต นี่คือการเกิดดับที่เร็วมาก ถ้าไม่ศึกษาพระธรรมและไม่สามารถที่จะเห็นความไม่ใช่ตัวตนของสภาพธรรมะซึ่งเป็นแต่เพียงธาตุแต่ละชนิดซึ่งเกิดแล้วก็ดับ เพราะฉะนั้นเวลานี้กำลังจะพิจารณาให้เข้าใจ ลักษณะของเห็นคือวิถีจิตทางตานะคะซึ่งไม่ใช่มีแต่เฉพาะจักขุวิญญาณ ปัญจทวาราวัชนะจิตก็มีสิ่งที่กระทบตาเป็นอารมณ์ไม่ใช่มีอารมณ์ของภวังค์ ถ้าไม่ใช่ภวังคจิตแล้วต้องมีอารมณ์อื่น เพราะฉะนั้นถ้าเป็นทางตาปัญจทวาราวัชนะจิตก็มีสีที่กำลังปรากฏเป็นอารมณ์แต่ไม่เห็น นี่คือความต่างกันของจิตแต่ละขณะซึ่งเกิดดับทำหน้าที่เฉพาะรู้อารมณ์เดียวกันนะคะแต่กิจต่างกัน คือปัญจทวาราวัชนะจิตก็รู้สิ่งที่ปรากฏทางตาแต่ไม่เห็นเพราะเหตุว่าไม่ใช่กิจเห็น จิตนี้ไม่ได้เกิดขึ้นทำทัศนกิจแต่ทำอาวัชนะกิจเพราะเหตุว่าจิตทุกขณะที่เกิดต้องทำกิจและสำหรับจักขุทวาราวัชนะจิตก็คือทำกิจนึกคิดรู้อารมณ์ที่กระทบซึ่งอารมณ์นั้นจะเป็นอื่นไม่ได้นอกจากสีสันวรรณะนะคะแต่ไม่เห็น
ครับก็คงจะหมายถึงว่าอวัชนะจิตนี่ยังยังไม่เห็นยังไม่ได้ยิน ยังไม่ได้รับรสแล้วก็กายสัมผัสต่างๆนั้นยังยังไม่ถึงจุดนั้นนะครับ
ค่ะเพียงแต่ทำอาวัชนะกิจ
ฮะ
ถ้าได้ยินคำว่าวิถีปฏิปาทกะมนสิการะอย่าคิดว่าเป็นเจตสิก
ครับ
นะคะเพราะมีคำว่ามนสิการะหรือว่าได้ยินคำว่าชวนะปฏิปาทกะมนสิการะก็อย่าคิดว่าเป็นเจตสิก
ครับ
ให้ทราบว่าที่นั่นต้องหมายความถึง ปัญจทวาราวชนะหรือมโนทวาราวชนะ เพราะเหตุว่าเหตุให้เกิดจักขุวิญญาณจิตมีสี่ใช่ไหมคะ
อืม ครับ
คือหนึ่งรูปารมณ์สองจักขุปสาทะสามอาโลกะแสงสว่างสี่ใช้คำว่ามนสิการะเฉยๆเพราะฉะนั้นบางคนก็อาจจะคิดว่าที่นี่หมายความถึงเจตสิกแต่ไม่ใช่เพราะเหตุว่าเจตสิกเขาเป็นสัพพจิตตสาธารณะอยู่แล้วใช่ไหมคะที่นี่หมายความถึงปัญจทวาราวชนะจิตซึ่งถ้าปัญจทวาราวชนะจิตไม่เกิดเป็นเหตุใกล้จักขุวิญญาณเกิดไม่ได้
ครับ
เพราะฉะนั้นจึงต้องมีปัญจทวาราวชนะจิตก่อน เพราะเหตุว่าไม่ว่าจะเป็นการเห็นหรือการได้ยินเนี่ยนะคะให้ทราบว่าเป็นวิบาก เรื่องของกรรมเนี่ยค่ะเป็นเรื่องที่เห็นความวิจิตรจริงๆว่าไม่มีใครสามารถจะทำอะไรได้เลยแต่ว่ากรรมทำได้ แม้แต่จักขุปสาทรูปก็กรรมเป็นสมุฏฐานให้เกิดขึ้น และเมื่อกรรมเป็นสมุฏฐานให้เกิดจักขุปสาทรูปแล้วนะคะการเห็นของแต่ละคนหรือว่าการได้ยินของแต่ละคนก็ต้องแล้วแต่กรรม อย่างเมื่อเช้านี้มีฝนตกบางแห่งแล้วก็มีเสียงฟ้าร้องนะคะแต่ว่าที่อื่นเงียบ ไม่มีกรรมที่จะทำให้เกิดได้ยินเสียงนั้นเลย หรือว่าคนที่นอนหลับสนิท กรรมทำให้หลับนะคะวิบากจิตเกิดดับสืบต่อดำรงภพชาติยังไม่ได้ทำให้ได้ยินเสียงหรือว่าได้เห็นอะไรเลย แต่สำหรับคนที่นอนไม่หลับหรือว่าบังเอิญตื่นขึ้นมาก็เพราะกรรมทำให้ต้องเห็นหรือว่าได้ยินได้กลิ่น รู้สิ่งที่กระทบสัมผัส เพราะฉะนั้นแสดงเห็นว่าถ้าเราเข้าใจเรื่องสภาพธรรมะจริงๆนะคะแม้แต่เหตุที่จะให้เราเกิดมาแล้วก็เป็นภวังค์โดยที่ว่าบังคับไม่ได้ แล้วก็ตื่นขึ้นที่จะให้เห็นบ้างได้ยินบ้างก็บังคับไม่ได้ นี่ก็แสดงให้เห็นว่าทุกอย่างเนี่ยค่ะอย่าเสียเวลาไปเป็นห่วงกังวลคิดมากนะคะเพราะว่าอะไรจะเกิดก็มีเหตุปัจจัยที่จะต้องให้เกิดจริงๆนอกจากว่าจะทำดีที่สุดคิดดีที่สุดแล้วก็เจริญกุศลซึ่ง เป็นเหตุที่จะทำให้เกิดปัญญาสามารถที่จะรู้แจ้งสภาพธรรมะ มิฉะนั้นแล้วก็ ที่ชาวกุรุบอกว่ามีชีวิตอยู่ก็เหมือนตาย เพราะว่ามีชีวิตอยู่แล้วก็มีแต่โลภะโทสะโมหะไปเรื่อยๆก็ยิ่งสักกว่าตายนะคะเพราะเหตุว่าคนตายก็ไม่ได้สะสมอกุศล
เรียนถามท่านอาจารย์สุจินต์นะฮะว่าทำไมมันถึงไม่สับสนนะฮะโดยเฉพาะอย่างจิตที่ไม่ใช่วิถีเนี่ยมันตั้งต้นด้วยอตีตะภวังภวังคจลนะภวังคุปเฉทะแล้วพอเข้าวิถีก็เป็นปัญจทวาราวัชนะแล้วเป็นทวิปัญจวิญญาณจิต
ค่ะ ก็เป็นเรื่องของปัจจัยซึ่งความจริงก็ถ้าจัดโดยปริเฉทก็เป็นปริเฉทที่แปด ถ้าโดยคัมภีร์ก็เป็นอภิธรรมคัมภีร์สุดท้ายนะคะ
ค่ะ
คือว่าเมื่อได้ศึกษาเรื่องของสภาพธรรมะคือจิตเจตสิกรูป แล้วการที่จะเห็นความเป็นอนัตตาจริงๆว่าไม่ใช่ตัวตน ไม่ใช่สัตว์ ไม่ใช่บุคคล ก็จะต้องรู้ถึงสภาพที่เป็นปัจจัยของธรรมะ ซึ่งต้องมีปัจจัยจึงเกิดขึ้นถ้าไม่มีปัจจัยก็เกิดไม่ได้ และปัจจัยก็ไม่ใช่มีแต่เฉพาะปัจจัยเดียว มีหลายหลายปัจจัยนะคะ เพราะฉะนั้นเราจะค่อยๆพูดถึงบางปัจจัยเริ่มต้นเพื่อให้ชินหูกับความเป็นปัจจัยว่า ปรมัตถธรรมมีสี่ คือ หนึ่งจิต สองเจตสิก สามรูป สี่นิพพาน ส่วนธรรมะที่ไม่ใช่ปรมัตถ์นั้นก็มีบัญญัตินะคะ เพราะฉะนั้นก็จะได้ทราบว่า สภาพธรรมะที่เป็นปัจจัยก็ไม่ใช่อื่นไปจากปรมัตถธรรมนั่นเอง จิตเป็นปัจจัยหลายอย่างนะคะ เจตสิกก็เช่นเดียวกัน รูปก็เช่นเดียวกัน แต่สำหรับบัญญัตินั้นเป็นปัจจัยได้ปัจจัยเดียวคือเป็นอารมณปัจจัย เป็นอารมณ์เท่านั้นเพราะเหตุว่าไม่ใช่สภาพธรรมะที่มีจริง เพราะฉะนั้นการที่เราจะศึกษาธรรมะเนี่ยค่ะ เราก็พยายามที่จะเข้าใจความละเอียดของธรรมะแม้แต่ในเบื้องต้นประกอบไปด้วย เพื่อที่จะเห็นความเป็นอนัตตา อย่างเวลาที่ปฏิสนธิจิตเกิด เป็นขณะแรกในภพชาตินี้ สภาพของจิตที่เป็นปฏิสนธิจิตนั่นเองนะคะ เป็นอนันตระปัจจัย เพราะเหตุว่าเมื่อปฏิสนธิจิตดับต้องมีจิตเกิดสืบต่อทันที